สวัสดีค่
สวัสดีค่ะเซียนน้
สวัสดีค
ะ
อยพารว่ย
ะ มันพากันไปยังมายังมันคือมาย่ามนี่
มาตามหาเซียนน้อยแล้วได้ยินว่าเมื่อกี้นี่
แมน
เขาคักๆเลขวิ่ง
เขาคักเขาแน่มาสั่นทั้งเลขวิ่งทั้งจับคู่
ทั้งจับคู่
ห่วย
ตัวเน้นพร้อมได้ค่ะ
ป้าดซีซีติบอกโอ
แมน้ ตับตั้งว่าเมื่อกี้นี่คุ้มสัมผัสเซียนน้อยด้วยค่ะเพิ่นก็ว่า
ย จ้า
อุ้ยเดี๋ยวมื้อนั้นจังสัมภาษณ์เพิ่นก็บ่ว่างจังซี่แหมค่ะ
แม่นไปหันไปนี่
แมนที่จริง ถามอยู่ดิว่าเฮ็ดไปเฮ็ดแล้วเลขนะว่าซั่นอู้
จ้า
เฮ็ดไว้แล้ว
เสียดายอีหลีเด้เซียนซองเมื่อกี้
เสียดายเนาะ
ซั่น FC ต้องสิถือค่ะ
จ้าแมนแมน
เดี๋ยวให้เซียนน้อยไม่ดีอันเก่าให้ท่านผู้ชมเบิ่งมาค่ะ
น้อยโตพร้อมนี่งวดบางหัน
เบิ่งดูน่ะ
โอ้
เพราะว่าตัดให้เป็นที่เรียบร้อย
ยคือบอกเป็นแต่เสียดายแห้ง
มึงนะ
นี่เบิ่งดูค่ะ
แท้เนาะบานนี้
เห็นบ่หัน
อืม
นี่คืออันเก่า งวดที่30
ของเซียนน้อยนี่เน้นไปทางบนอยู่แล้ว
จ้า
หลักหน่วยก็เข้าสี่
เขาซีแต่ว่าวิ่งรูดนี่ที่บาทนี่มาน้ำกัน
เขาทั้งหาทั้งสี่
แมน
โอ
อุ้ยจับอีกตัวห้นึ่งเขาสามตัว
ย แมนอีหลี
ได้กำไร
นั่นนะ ได้กำไร
ก็แม่นวิ่งเนาะได้กำไร
ค่ะ
อืม
สองต่อ
แมน
ครับ
แล้วก็จับคู่ให้
อีก
มึงนะ แต่ว่า
มัน
เซียนน้อยก็เลยว่าโอ้ยเลขคือบ่งามแท้บ่สั่นงวดบางหัน
จ้า
มึงนะซีซีบัดนี้เนาะ เลขคือบ่เข้าบ้านเขาเมียงเพิ่นแท้บ่สั่น
<laughs>
แต่ยินเจ้าหน่อยว่ามัก4 47กับ44บ่เนาะเมื่อกี้น่ะ
จังไหนก็สิว่าบ่เข้า
47 บ่เข้าบ้านเขาเมียงเพิ่นเลขเพิ่นมาอีหยังงวดบางหันเขา
โอ้
เลขมาสี่
เจ้าน่ะ
ยบ่เข้า
เดี๋ยวดิ
มาซีดิ
จังไหนเข้าตอนนี้เลขมา
วิ่งสี่เดี๋ยวดิ
เนาะ
สี่หมด
อืม
ผู้อาจารย์
งวด งวดนี้กระแสมาเก่าเบิ่งมันจะเก่าหยัง
บ่งามโพดบ่งามเลียก็เลยบ่ค่อยมักปานใดบังดู
อืมบ่งามบ่เป็นหยังดอกจ้าว่าแต่มันเข้า
แม่น
จังว่า
<laughs>
ขอให้มันเข้า
จ้าแม่น
กอดข้อกันมาฮอดสองตัว
แต่เผอิญ YouTube มาสัมภาษณ์ยามใดบ่เข้า
รุดโลด
<laughs> เอาเลขก็มีเข้ามีหลุดเป็นปกติเป็นธรรมดานะคะ
บ่แม่น
แม่น
งวดนั้นที่เราสัมภาษณ์กันงวดนั้นสี่งวดติดพุ่นนี่ค่ะเนาะที่
อ
แม่น
สัมภาษณ์เซียนน้อยอืยู่บ้านหลังพุ่นในบ้านนั่นโกดังบุญพารวยน่ะเนาะเข้าสี่งวดติดๆเลยเด้
ม จ้า โอ้
บ่แม่นว่าแต่มาลงน่ะบ่เข้าเด้เข้าอยู่
จ้า
อันนี้หยอกเซียนน้อยเล่น
บัดสิมักมันไปมัก47กับ48บัดนี้
<laughs>
เออมัน
อืมงวดก่อนน่ะติจ้า
โตชอบส่วนตัว
อืม
44เพิ่นบ่มักบัดนี้เลขเบิ้นน่ะ
แล้วอันที่ขีดค่านี่คือตัดออกบ่จ้า
ตัดให้เลยตั้งแต่เฮ็ดแล้วใหม่ๆพุ่นละ
โอ้
ตัด
แสดงว่าเหลือบ่หลายหางเนาะ
เหลือหน่อยแต่นี่ก็ยังอยากตัดอีกตัวหนึ่งอยู่ที่45เพราะว่ามันซ้อนกันสองตัวแม่นบ่
โอ้จ้าจ้าอื
นั่นล่ะ
ม
เป็นตาตัดอีกอยู่เหลือหน่อยลงหน่อยลงตัว
อืมเอาแล้วบัดนี้งวดนี้ได้ไปจ้าได้เฮ็ดไว้ไป
งวดนี้ก็เฮ็ดไว้แล้ว
โอ้
เลขบ่เข้าหมู่อีกแล้วล่ะงวดนี้ก็ได้
มันนี่
เอาคือวางซั่นเนาะบัด
เฮ็ดจังไหนเฮ็ดไว้แล้ว สิอุบไว้ซะก่อนบ่สิเสี่ยงไว้บ่
ว่า
จังว่า
ฮะ
คือจังบ่เข้า
ให้มันคือหมู่ก็จังมาปล่อย
<laughs> บ่ล่ะเห็นบ่งวดเมื่อกี้เซียนน้อยบอกว่าบ่คือหมู่เลขยังเข้าเนาะ
เราตรงๆเลยที่ซีซีบ่ต้องกลับ
จ้า บ่ต้องกลับเลย44ตรงๆ
<laughs> ตรงๆเลย
<laughs>
เบิ่งเด้อบาดนี้งวดนี้
วันนี้ทำแล้ว
อืม
เบิ่งเลยบ่
จะเอาอันใดก่อนจ้ะจะเอาเลขวิ่งหรือว่าหลักหน่วยก่อนจ้ะ
เดี๋ยวจะ
หลักหน่วย
หน่อยบอก แต่อันนี้ก็ได้เดี๋ยวจดไปนำเนาะ
โอ
เนาะเอาหลักห้น่วยก่อนเนาะ
จ้ะ
จะหลักหน่วยเนาะ
จ้ะ
เอาหลักหน่วยงวดวันที่17มกรา
อืมหลักหน่วย
158
1 5 8
24
2 4
5ตัว
อ
โอ้วันนี้ไม่หา
คือเก่าล่ะ
ื
ตัว
ม
ที่หาตัวหลักหน่วยตลอด
จ้ะ
หนึ่งหนึ่งงาม
คันผู้ใดได้เลขเด็ดๆมาตัวหนึ่งจังสิ ก็เอามาใส่โลด
โอ้มาจับใส่หลักหน่วยได้เลย
แม่นบ่ค่อยพลาดปานใดดิเข้ามาโดนแล้วดิ
อืม จ้ะ
เขาถ้าเข้ามานี่หลายงวดแล้ว
บน
อ
ส่วนมากเขาบนตลอดืเนาะหน่อยที่จะ
ม
เป็นบน
ลงล่าง
แม่น
ค่ะ
ก็มีบ้างเด้เขาทั้งบนทั้งล่างก็มีเด้หลักหน่วยน่ะ
ส่วนใหญ่เน้นหนักบน ค่ะ
อืม
นั่นล่ะจังว่าไปล่างนำก็ได้
มัน
อันหลักหน่วยนี่ แต่ว่าสูตรมันจริงๆนะคือมันเน้นทั้งบน
จ้ะ
เน้นทั้งบนแต่ว่าคันผู้ใดบ่มีหลักหน่วยใส่ก็เอาไปล่างก็ได้ ซุมใดเขาเจ้าเพิ่นได้หลักหน่วยน่ะเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
ออกปุ๊บก็ถามเราดิจักเข้าบ่เข้าเลขก็ได้หลักหน่วยเซียนน้อย
โอ้ FC น่ะติ
ค่ะ FC น่ะ ถามมาโลด
จ้ะ
ลองหลักหน่วยให้แน่เพิ่นว่า
ก็แสดงว่าเป็นประโยชน์ต่อ
แสดง
FC ตั่วเพิ่นจั่งถามเนาะ
แม่นแสดงว่าเพิ่นเอาไป เทียบกับของเพิ่นอยู่ซ่อมเบิ่ง
จ้าๆแม่นๆ
ค่ะ
อืม
บ่แพ้กับหลังกองคือกันละว่าเลขเซียนน้อยก็ได้ สู้ได้
<laughs>
มีตัวใดแน่ค่ะเซียนน้อยว่ามาเลยเด้อ
เอาเลข
เอาวิ่งเนาะบัดนี้
ค่ะ
จ้ะบัดนี้เลขวิ่งจ้ะ
วิ่งก็มีหนึ่งมีสี่ สองตัว
สองตัวเนาะ
นี่ล่ะ มันจะมีสองตัวมาตัวนะ
จ้ะ
แต่ว่าบางหันโชคดีได้มากสอง
มาทั้งสองตัวเลย
กอดข้อ แมน
แล้วเลขวิ่งนี่เน้นหนักบนคือกันบ่จ้ะ
เน้นทั้งบนคือเก่า
โอ้
อันเลขวิ่งนี่ก็บ่ค่อย มั่นใจปานใดดอกบางเทื่อเพิ่นก็หลุดอยู่
อืม
บางเทื่อก็มีหลุด
จ้ะ งวดนี้ถือว่านับใหม่ดิอันนี้ปีใหม่แม่นจ้ะนับใหม่แล้วเดะ
ซุมมัน เริ่มเนาะเริ่มปีใหม่ค่ะ งวดแรกเด้อจักสิเป็นจังใดเด้อบาดนี้ งวดแรก
ปี 67เนาะ
<laughs>
ต้องออกว่าตรงมือ
เปิดปฐมฤกษ์งวดแรก
จ้ะ เอาบัดนี้ได้หลักหน่วยแล้วได้เลขวิ่งแล้วบัดนี้สิขอเลขจับคู่จากเซียนน้อยเดะบัดนี้จ้ะ
จับคู่กับไปตาม
นี่จะวิ่งหนึ่งกับ
เซียนน้อยบอกไว้หั่นล่ะ เฮาก็สิเอาตั้งหลักเลขวิ่งไว้
จ้ะ
แล้วก็จับหลักหน่วยใส่เลย
อื
ก็มี 1
ม
1
15 18เนาะ
15 14 18 12ไปจั่งซี้ล่ะเรียงไป
อืม
เป็นตาบ่ออกซะดิเลขเนาะ
<laughs>
หลักหนึ่งวันนี้บัดนี้สี่บัดนี้หลักสี่กับ41 45 48 42 44จัง44นี่เนาะเซียนน้อยว่ามันออกแล้วตัดโลดให้มันเหลือหน่อยลง
จ้า อ
อืม
ตัดทิ่มไปโลด
ืม
จัง45จังสิก็ส่งสิยากอยู่ดิ
โอ
เฮาก็ตัดออกมันก็เหลือหน่อยดิบัดนี้
้
แต่กับปีใหม่ก็บ่แน่เนาะ
มันก็บ่แน่
45แม่นค่ะ
ของบ่มีหากเนาะ
แม่น
มันก็บ่แน่บ่
<laughs>
เพิ่นเอาลงทุกลูกเนาะ
นอนดอก แม่นไปได้เบิด
ค่ะ
คือเก่า
เหมือน44จะบ่ออกยังออกคือเก่า
ค่ะ แต่ว่าคันสิให้มักนี่เนาะ บ่เน้นดอกแต่ว่าให้มักมักส่วนตัวเจ้าของนี่เนาะ
จ้า
มัก14คือหนูบ่
นี่เด้ 15มักไปจั่งซี้เด้
อ๋อมัก 15
โอ้เซียนน้อยมัก15
หนูมัก14เด้งวดนี้
อืม
มัก15 ไปจั่งซี้ล่ะ
ชอบส่วนตัว
แม่น
เน้นเลยเนาะโอ๊
เน้นโลดบ่
อ๋อ15คือกันจ้ะ
อันนี้สิว่าเน้นโลดก็บ่แม่นเซียนน้อยบอกว่า รู้สึกมักในตอนนี้หั้นนะ
นั่นล่ะมักซื่อๆ
แต่ว่าบ่แน่ว่าโค้งสุดท้ายนี่อาจจะ
เออ พ่วงมาโลดน่ะ
อาจจะแม่นตัวใหม่
อืม
อาจจะเป็นตัวใหม่ก็ได้
<laughs> เดี๋ยวลองไปเสี่ยงฝันเบิ่งก่อนว่าซั้นเซียนน้อยว่า
แม่นสิลองไปเสี่ยงเบิ่งอยู่มันสิเป็นจั่งใดซั้นเดะ
จ้า
แต่ตอนนี้ยังทันได้ฝันอยู่
โอ้ตั้งแต่ต่องวดมายังบ่มีฝัน
อืม
ยัง มันเป็นจั่งใดคือฝันยากแท้ว่าซั้นดอก
อืม <laughs> บ่แม่นนอนบ่หลับบ่เลยบ่ฝัน
ฝันยากฝัน
เออ บ่ฝันดูคือใจบุญแม่นบ่
บ่
<laughs>
หนูก็บ่ฝันดูเดะแต่หนูฝันอันเก่า
แต่ว่าคันเซียนน้อยได้ฝันฝันเที่ยเดียวจบโลดเดะ
จ้า
อันงวดมันออก44เนาะว่าบ่ฝันก็ฝันอยู่เด้อฝันได้จี้สอยแล้วแล้วไปฝันเห็นจุ๋มจิ๋มนั่นนะเพิ่นเป็นฝาแฝดเดะ
โอ้เพิ่นเป็นฝาแฝดกัน
หั่นล่ะ
จุ๋มจิ๋ม
คันฝันหมู่นี่คือเลขน่ะมันเบิ้น
จ้า
มันสิออกเบิ้น
เลขสิเป็นคู่เป็นเบิลเนาะ
นั่นล่ะเบิ้นนี่ก็จักเบิ้นหยังในบ้านเฮาบ่ฮู้แม่นบ่
เออ
จ้าจ้า
หั่นล่ะ
จุ๋มจิ๋มตอนนั้นที่เซียนน้อยฝันก็ออก7
เพิ่นสิเป็นเจ็ด กับเป็น
79
เบิ้นสองอันนี่ล่ะสองอย่าง
เนาะ
อื
97 7ก็เป็นได้
เป็นเลขติดเจ็ดกับเป็นเลขเบิลเนาะถ้าฝันเห็นเพิ่น
แม่นงวดมันออกฝันเห็นเพิ่นเนาะเพิ่นเอากุ้งมาให้ก็สิว่า7997น่ะ
จ้าจ้า
อืม
เพิ่นเอากุ้งบ้ากุ้งกับเก้า เพิ่นน่ะสิเป็นเจ็ดตลอด
จ้า
ก็เลยหั่นล่ะ
อืม
มีสองอย่างก็คือเบิ้น กับ เลขเจ็ดเท่านั้นื
อ ม
ฝันเห็นเพิ่นหมู่นี่เนาะ
เอา
เอาเซียนน้อยจับขึ้นโชว์ให้ท่านผู้ชมเบิ่งก็ได้
โชว์เลยเนาะ
ค่ะ
จ้า
9นาทีแล้ว เหลือ8นาทีกว่า
โชว์จาก ลายมือของเซียนน้อยเองเลยนะคะ
ค่ะ
นี่
เซียนน้อยหลักหน่วย ปีกายนี้ หลุดเพราะหลุดจักงวดบ่คะเซียนน้อย
อันนี้บ่ได้เขียนไว้ดิแต่ก็บ่หลุดหลาย
ไม่หลุด1ปีนี่อาจจะงวด2งวดจั่งซี้เนาะค่ะ
ค่ะ
อืม
FC ผู้เพิ่นเคยติดตามเพิ่นฮู้อยู่ดอก
เนาะเพิ่นเบิ่งอยู่เนาะ
ค่ะ เพิ่นเบิ่งเพิ่นฮู้คือหยังนี่หลักหน่วยเซียนน้อย
ว่าแม่นทางช่องทีมงานบ่ได้มาถ่ายเซียนน้อยก็ถ่ายลงช่องของเซียนน้อยเองอยู่เนาะ
ค่ะ ถ่ายลงอยู่ซุ
จ้า
ค่ะ
งวด
อ๋อแคปหน้าจอเอาเซียนซองสรุป
เอาสรุปนะคะถือว่าเป็นต่องวดเนาะมื้อนี้เพิ่งวันที่6เองนะคะ
ค่ะแม่น
นี่ก็ถือว่าเป็นชุดต่องวดก่อนนะคะให้ FC ไปเอาไปพิจารณาเบิ่งก่อนนะคะถ้ามีคนมักนำแนวทางของเซียนน้อยเนาะ หลักหน่วยนะคะในงวดนี้เซียนน้อยได้มาก็มีเลข1เลข5เลข8เลข2เลข4ค่ะส่วนเลขวิ่งนะคะที่ได้มา2ตัวก็คือ1กับ4นะคะโตจับคู่นะคะเซียนน้อยก็เอาเลขวิ่งนี่ละเป็นหลักนะคะแล้วก็ไปจับใส่หลักหน่วยนะคะก็จะมี11 15 18 12 14 41 45 48 42และก็44นะคะส่วน44นะคะมีขีดนะคะ เซียนน้อยว่ามันออกไปแล้วตัดทิมซะนะคะจะได้ประหยัดงบว่าซั่นเซียนน้อยว่า
อือฮึ
<laughs> แต่ถ้าผู้ใดมักกะ ลองวิเคราะห์ลองติดไว้ก็ได้คือกันนะคะอันนี้ส่วนตัวของเซียนน้อยเพิ่นตัดออกเองเนาะ
ค่ะ
และก็ในตอนนี้นะคะเซียนน้อย ชอบส่วนตัวนะคะถ้าสิถามเลขในนี่มักแห้งไปที่15ว่าซั่นคุณพ่อคุณแม่ ชัดเจนนะคะตามนี้เลยนะคะไผมักกะจัดเนาะไผขัดกะผ่านคือเก่านะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ
ค่ะผู้ใดมักตัวใดก็จัดเลยแต่ว่าอันนี้ ก็มีเขาไม่รู้เป็นของธรรมดาเนาะ
แมนจ้าแมน
ค่ะ ก็คือให้แนวทางซื่อๆ
จ้าเป็นแนวทางซื่อๆ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ลองเอาไปจับเบิ่งค่ะ
จ้า นะ โอเคแล้วเนาะบัดนี้สิได้ให้เซียนน้อยพักผ่อนแล้วนะคะเพราะว่าเซียนน้อยสิเตรียมโตไปเสี่ยงฝันแล้วนะคะ
ค่ะ
<laughs> นะคะกินข้าวกินน้ำเสี่ยงฝันว่าสั่นเอา
ตะเวนเลยเนาะ
จ้าสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอขอบคุณเซียนน้อยค่ะขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณค่
ค่
ะ
ะ
ะ